วิเคราะห์จากภาพสปายช็อต Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏตัวในไทย ทรงใหญ่เหลี่ยมจัด Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ถูกจับภาพสปายช็อตไว้ได้อีกครั้งขณะวิ่งทดสอบสมรรถนะบนถนนเมืองไทย รอลุ้นกันว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์โมเดลใหม่ที่หลายคนรอคอยที่สุดก็ว่าได้ สำหรับรถคอมแพคซีดานรุ่นยอดนิยมตลอดกาลอย่าง Honda Civic ที่เตรียมจะเปิดตัวรุ่นใหม่ออกจำหน่ายในปีนี้ หลังจากเผยโฉมรุ่นต้นแบบโปรโตไทป์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา ผู้บริหารระดับสูงของ Honda ยืนยันว่าจะเปิดตัว All New Civic รุ่น Production อย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลก ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ ออกจำหน่ายในฐานะรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นั่นหมายความว่าเราจะได้ยนต์โฉมคันเต็มครั้งแรกในเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมนี้แน่นอน ถึงแม้ภาพสปายช็อตของ Civic ในเมืองไทยจะถูกห่อหุ้มพรางตัวอย่างแน่นหนา แต่ถ้าสังเกตแบบเปรียบเทียบกับรุ่นต้นแบบโปรโตไทป์จะเห็นว่ามีหลายจุดที่ถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ อาทิบั้นท้ายบริเวณชายกันชนล่าง จะเห็นว่าแผงดิฟฟิวเซอร์และท่อไอเสียของรุ่นต้นแบบ ที่มีความหวือหวาถูกเปลี่ยนไปเป็นท่อไอเสียทรงวงรี ที่มีความอนุรักษ์นิยมมากขึ้น ส่วนล้ออัลลอยก็มีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวน้อยลงด้วย เมื่อดูจากด้านข้างจะเห็นว่า Civic ใหม่มีขนาดค่อนข้างยาว ผู้บริหาร Honda เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Civic ใหม่จะมีมิติตัวถังยาวขึ้นไม่ถึง หนึ่ง นิ้ว แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าตัวรถมีความยาวมากขึ้นพอสมควร นั่นเป็นเพราะเสาหลังคาหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีตำแหน่งต่ำลง มีความเรียวบางและลาดเอียงกว่าเดิม ส่วนด้านหน้ารถนั้นเป็นภาพสปายช็อตที่ถูกถ่ายไว้ได้ตั้งแต่กลางปีที่แล้ว เผยให้เห็นสันขอบที่มีความชัดเจนเหมือนกับรุ่นต้นแบบ ฝากระโปรงหน้ามีส่วนจิกงุ้มลงอันเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ Honda แต่เส้นสายขอบข้างกันชนที่ดูคมคาย อาจถูกหั่นทิ้งและปรับให้มีความเรียบง่ายมากขึ้น พิจารณาจากสัดส่วนทรวดทรงในภาพรวมจะพบว่าบุคลิกของ Civic ใหม่มีความภูมิฐานกว่าเดิม ลดทอนความสปอร์ตของรุ่นปัจจุบันลง จึงน่าจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ากว้างขวางกว่าเดิม และคงจะไม่พลาดทำยอดขายพุ่งกระฉูดเหมือนกับหลายรุ่นในอดีตที่ผ่านมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบริษัท Honda Automobile ประเทศไทย จะเปิดตัว Civic Generation ใหม่ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แน่นอน แต่คอรถยนต์อาจต้องเฝ้ารอจนถึงอย่างเร็วที่สุดช่วงปลายปี เพราะจะต้องหลีกทางให้กับการเปิดตัวของ All New Honda เอช อาร์ วี รุ่นใหม่ในช่วงต้นไตรมาสที่ สาม สิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปก็คือ Honda จะวางเครื่องยนต์รุ่นใดใน Civic ใหม่บ้าง ถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่าอาจจะปรับปรุงขุมพลังรุ่นเดิมกลับมาใช้ใหม่ แต่ผู้บริหารคอนเฟิร์มว่านี่จะเป็น Civic ที่มีสมรรถนะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา และเราอาจได้รับชมข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ในขณะเดียวกัน หลังจากเปิดตัวโฉมตัวถังซีดานแล้ว ยังจะตามมาด้วยตัวถังแฮชแบ็กและรุ่นสมรรถนะสูง Civic Type R โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ